อ่ะแต่เขายังดีกันอยู่
เกี่ยวกับการระวังตัวในการถ่ายรูปกับคนอื่นกลัวไหมว่าเขาจะเอาไปอ้างอิงกับสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคเอาอย่างนี้ครับก็คืออ่า เดี๋ยวผมเล่าเลยแล้วกันเนาะอ่าก็คือจริงๆแล้วก็คืออ่าหลังจากที่ มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเนี่ยครับจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยครับก็ต่างคนต่างใจเย็นลงเนาะแล้วก็เริ่มคุยกันได้มากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าพอเราคุยกันได้เนี่ยครับก็ มีเวลาให้กับเด็กๆทั้งคู่ครับมีเวลาให้กับเด็กๆมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็คุยกันไว้ว่าจริงๆแล้วคือการที่จะทะเลาะกันหรือว่า เห็นไม่ตรงกันในบางอย่างเนี่ยก็มันไม่ได้ได้ได้อะไรดีครับคือเด็กๆเนี่ยก็ suffer เปล่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราช่วยกันเนี่ยครับตั้งใจทำอะไรกันเพื่อ ลูกเนี่ยครับมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับผม
อะไรคือจุดที่ทำให้ปีเตอร์แบบเปลี่ยนความคิดอะไรเงี้ย
ก็จริงๆแล้วผมว่า คือตอนต้องย้อนกลับไปนิดนึงครับจริงๆแล้วผมก็เป็นคนที่ จะไม่ค่อยเล่ารายละเอียดอยู่แล้วในงานนี้นะทุกคนก็น่าจะรู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเล่าคร่าวๆนะครับนิดนึงครับว่า คือจริงๆแล้วมันก็เกิดปัญหาในทุกครอบครัวได้อยู่แล้วตอนนั้นเนี่ยครับก็มันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันไม่ลงตัวไม่ได้หมายความว่าใครถูกใครผิดอะไรแต่ว่า ด้วยความไม่ลงตัวเนี่ยครับตอนนั้นก็ผมก็ เลือกที่จะถอยนะครับแต่ว่าการถอยตอนนั้นเนี่ยก็ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากมากสำหรับผมยากที่สุดที่เคยทำมาเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเป็นยังไงและจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันดูเป็นยังไงแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยในเวลาเดียวกันก็ผมก็เข้าใจว่าทำไมเขาต้องตีความว่าอะไรแบบไหนบ้างอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ในที่สุดเนี่ยครับก็คือผมรู้ว่าต้องใช้เวลาอันนี้ยอมรับว่าใช้เวลามากกว่ามากกว่าที่คิด แต่ว่าในที่สุดเนี่ยครับก็คือผมก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าที่ผมถอยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทิ้งนะครับคือจริงๆแล้วก็คือ ตอนนี้เนี่ยพอต่างคนต่างใจเย็นลงแล้วเราคุยกันได้มากขึ้นเนี่ยครับ ทุกอย่างเนี่ยครับก็คือจะโฟกัสที่ลูกเพื่อจะสร้างอนาคตที่ดีให้กับเขาได้
ช่วงที่เรากลับมาคือเด็ก ๆ เป็นยังไงบ้างคะได้เจอหน้าพ่อบ่อยมากขึ้น
อ่ะครับแล้วก็ต่างคนต่างดีใจครับ
ณตอนนี้คือกลับกลับไปกลับ
คุยเหมือนเดิมเลยไหมครับ
แล้วหรือเปล่า
อ่าไม่ครับไม่ก็คือก็ หมายถึงว่าอาจจะต้องบอกว่าเรื่องผมกับพลอยนี่ก็คือมันคงเลยจุดที่มันจะ ใช่ที่จะอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับซึ่ง อันนี้ก็คือพลอยเขาก็พูดเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือเหมือนต่างคนต่างใจเย็นแล้วก็คุยกันไว้ว่าโอเคเราต้องพยายามใจเย็นกันทั้งคู่มากเป็นพิเศษ เพื่อจะ build future อนาคตของลูกได้อย่างเงี้ยครับ
อันนี้เรียกว่าจบในฐานะสามีภรรยาแต่ว่าอยู่ในฐานะพ่อกับแม่ของลูกใช่ปะ
ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ย อาจจะแบบว่าด้วยประสบการณ์ของผมขอแนะนำอะไรเงี้ยใครที่มีปัญหาในครอบครัวเนี่ยครับอาจจะต้องบอกว่า คือถ้ามัน อยู่กันได้ไม่ได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสองคนนั้นระหว่างสองคนนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าอยู่กันไม่ได้จริงๆเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องทำหน้าที่พ่อต้องทำหน้าที่แม่เนี่ยครับทำเพื่อลูกอะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งข้ามปัญหาที่มันมีระหว่างกันได้เร็วแค่ไหนเนี่ยมันก็จะยิ่งเดินหน้าได้เร็วมากขึ้นเพื่อลูกอะครับ
ณตอนนี้โปรเจกต์การหย่าไม่ ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีแล้วป่ะคะ
อืมก็คือตอนนี้ก็เอ่ออย่างอย่างที่ว่านะครับก็ต่างคนต่างค่อนข้างยุ่งนะครับแล้วก็เอ่อมันก็เป็นมันก็เป็นแค่เอกสารนะครับแต่ว่า เอ่อยังคุยกันอยู่ว่าจะเอ่อเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยครับก็เป็นอยู่ในขั้นตอนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพยายามโฟกัสที่เอ่อโอเคเราเราเราคุยกันดีๆเราก็เราทำเพื่อลูกอะครับ
พลอยเขาให้เรามาเจอลูกยังไงบ้างไหมคะกี่วัน
ก็จริงๆแล้วมันมีเอ่อก่อนหน้านี้ที่อ่าโอเคพอ ทิ้งช่วงไปพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีการที่แบบคุยกันนานๆที่คุยกันนานๆที่เจอกันแต่พอมันเอ่อยังไม่มี การคืบหน้าในในในการเอ่อเขาเรียกอะไรครับการสนทนาอะไรเงี้ยครับมันก็อาจทิ้งห่างกันแป๊บหนึ่งแล้วก็อีกทีแล้วก็ทิ้งห่างอีกทีอย่างเงี้ยเอ่อแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่ เหมือนคุยแล้วก็คง ต่างคนต่างตั้งใจที่จะพยายามใจเย็นมากๆที่จะคุยกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อ แล้วก็พลอยก็บอกว่าจริงๆแล้วเอ่อเนี่ยเอ่อ ถึงถ้าเขามาเจอลูกเนี่ยมันจะไม่เรื่องที่ดีเพราะว่าลูกคิดถึงซึ่งก็เหมือนเดิมที่ตอนนั้นน่ะมันทะเลาะกันแล้วผมไม่อยากทะเลาะทะเลาะต่อหน้าลูกอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็บอกกับพลอยไว้ว่าจริงๆแล้วเรื่องที่เราทะเลาะกันน่ะเราเราเราคุยกันให้หมดเลยทีเดียวเลยดีกว่าอย่างเงี้ยให้มันจบไปแล้วจะไม่ต้องทะเลาะกันแล้วมันจะได้มีเวลาที่มันจะมาโฟกัสกับลูกได้แล้วก็เหมือนกันหลังจากนั้นเราก็พยายามทั้งคู่ครับมีความตั้งใจที่จะ เคลียร์เรื่องต่างๆนานาที่ค้างๆคาอยู่แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้โฟกัสที่ลูกจริงๆครับได้เข้าไปเล่นกับลูก ซึ่งตอนแรกก็โอเคพลอยเขาก็ผมรู้ว่าเขาเหนื่อยผมก็เลยบอกว่าตอนนั้นว่า ถ้างั้นอย่างนี้ไม่ล่ะว่าช่วงที่แบบไปบินหรือว่าเหนื่อยหรือว่าจะนอนหรือจะพักอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยเลี้ยงก็ได้อย่างเงี้ยครับวันไหนที่ไม่อยู่อะไรเงี้ยผมวิ่งไปส่งลูกก็ได้ผมจะยินดีมากๆอยู่แล้ว แล้วไปไปมาๆก็เหมือนกับว่า ช่วงสงกรานต์เนี่ยแหละครับที่ ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเริ่มเริ่มคุยกันดีมากๆแล้วก็ เหมือนกับว่า มีคือพี่เลี้ยงเขาลางานสองคนเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่มีใครดูพลอยเขาก็อยู่คนเดียวแล้วก็ถามว่าผมเข้าไปช่วยได้ไหมบอกได้ยินดีอยู่แล้วครับแล้วก็มีโอกาสได้คุยอะไรกันแบบแบบมากขึ้นอย่างเงี้ยเปิดใจคุยอะไรกันมากขึ้นซึ่งทำให้ ผมว่าต่างคนต่างรู้ว่า ว่าแบบมันก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ทั้งทั้งที่มันเคยมีเรื่องราวต่างๆนานาที่ผ่านมาเรายังสามารถแบบว่าโอเคทำหน้าที่พ่อแม่ได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยโดยที่อยู่ด้วยกัน
ตอนนี้ความสัมพันธ์มันกลับมากลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้
อืมก็จริงๆแล้วก็ ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับอยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าการที่การที่เราได้เจอกันตั้งแต่แรกเงี้ยครับมันก็คงมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่ามันก็คลิกกันอยู่แล้วมั้งอย่างเงี้ยครับแต่ว่า อาจจะต้องเรียกว่ามันก็มีบางอย่างที่มันอาจจะเข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาแต่ว่าถ้ามัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เป็นเป็น เป็นแบบว่าต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของพ่อของแม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ น่าจะสักวันหนึ่งน่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะผมก็หวังอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีให้กับลูกลูกจะได้ไม่ขาดใครไปอะไรเงี้ยครับ
แล้วเรื่องบ้านนะครับเห็นว่าพลอยซื้อบ้านต่อจากเราไปแล้ว
ก็คือไม่ครับก็ตอนนี้ก็คือทีแรกผมกล่าวว่าจะขายบ้านเนี่ยแหละครับแล้วก็ แล้วก็คือเรื่องของเรื่องคือบ้านเนี่ย บ้านเนี่ยคือในช่วงมรสุมชีวิตผมเนี่ยเราต้องยอมรับว่างานมันก็หายเยอะอย่างเงี้ยครับผมก็บอกว่าผมผ่อนบ้านไม่ไหวนะ อ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยพลอยก็บอกเดี๋ยวเขาจะซื้อเองก็โอเคถ้างั้นกับผมคือถ้าขายคนอื่นเนี่ยมันอาจจะขายมีกำไรมีอะไรเงี้ยเราไปดาวบ้านอื่นเขาบอกเขาอยากได้บ้านหลังนี้ผมเลยบอกว่าก็แล้วแต่เงี้ยก็แค่ปิดบัญชีไปผมไม่เอาอะไรก็ได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าแบบว่าให้ลูกอะไรเงี้ยครับเอ่อแต่ว่าผมอ่ะคือบ้านเนี่ยเดือนเป็นแสนอ่ะใช่ไหมครับเดือนเป็นแสนอย่างเงี้ยครับค่าใช้จ่ายมันก็เอ่อเดือนละเป็นแสนแสนอย่างเงี้ยครับถ้างานไม่เดินแบบปีกว่าสองปีมันก็หมดอ่ะนะ <laughs> ก็ต้องบริหารกันดีๆครับ
แล้วตอนนี้ความคืบหน้ามันเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ ตอนนี้ยังแค่คุยคุยกันอยู่ครับยังไม่มีอะไรที่สรุปแน่นอนนะครับก็ตอนนี้
ก็คือยังเป็นชื่อปีเตอร์อยู่
ครับใช่ครับก็คือจริงๆแล้วผมกู้ร่วมกับน้าเนี่ยครับคือผมซื้อซื้อคู่กับน้าอีกสองคนครับอ่า
พี่เต้ยอย่างพอมีคลิปรูปลูกน้องอะไรเงี้ยออกมาหลายคนก็แบบชมว่าแบบเอออยากเห็นภาพนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยพอจะมีโอกาสหลังจากนี้จะได้เห็น
ก็คือก็ตอนนี้ดูท่าทางว่าเราก็น่าจะ คุยกันได้นะมันก็มีมันก็มีบางทีก็มีเรื่องที่ค้างอยู่ที่ ถูกเปิดประเด็นขึ้นมาแล้วเราก็เคลียร์กันแต่ว่าผมดีใจมากที่ตอนนี้เราคุยกันแบบใจเย็นๆได้แล้วมันก็คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวมีเหตุมีเหตุมีผลกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็เคลียร์กันไปทีละเรื่องทีละเรื่องอย่างเงี้ยครับซึ่ง ตอนนี้ก็คือพอมันเป็นอย่างนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วผมก็ผมก็เข้าไปหาลูกเรื่อยๆอยู่แล้วเมื่อวานก็เพิ่งไปมาครับ
อย่างที่ก่อนหน้านี้เราหายไปนานแล้วพอเรากลับมาเจอลูกอีกครั้งอะค่ะปฏิกิริยาของลูกเป็นยังไงบ้าง
น่าจะต้องเรียกว่าคิดถึงมากเป็นพิเศษนะครับวิ่งมากระโดดกอดปีนคอเป็นเรื่องเป็นราวน่ารักมากครับ
มีถามไหมคะแบบเขาหายไปไหน
ก็เขาก็ไม่ถามครับก็คือ เราก็เราก็บอกเด็กๆกันว่าว่าแบบเดี๋ยวไปทำงานนะครับอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่ผมไม่อยู่ผมก็ไปบิวรายการของผมก็คือผมก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพสักเท่าไหร่ครับตอนนั้นนะอืม
ความรู้สึกเรานะคะตอนเจอลูก
อืม น้ำตาจีไหล <laughs> ผมว่าทุกคนต้องรู้ครับคนที่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยครับต้องเข้าใจ
ช่วงระยะเวลาที่เราหายไปตอนนั้นแบบมันยังไงบ้าง
อืม ก็ ถือว่ามันก็กดดันนะครับเพราะว่าเด็กๆนี่เขาโตเร็วมากโตเร็วมากก็คือเอ่อมัน ทุกคนนี่ที่มีลูกต้องรู้ว่า ความผูกพันที่มีอยู่กับลูกเนี่ยครับคนที่เคยอุ้มลูกมาคนที่เอ่ออะไรเงี้ยครับ ความสัมพันธ์มันพิเศษพิเศษมากๆครับคือ ไม่ว่าเอ่อ เราจะเจอหรือไม่เจอเนี่ยมันจะคิดถึงอยู่ตลอดนะครับ
พี่เตอร์ครับขอขออนุญาตถามเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับเราช่วยอะไรพี่พลอยบ้างครับยังไง
คือจะเป็นบุคคลที่อยู่ในใจตลอด อ่าก็คือถ้าผมมีผมก็เอ่อแบบงานเข้ามาผมก็มีส่วนแบ่งอะไรเงี้ยแหละครับอืม
แต่ว่าไม่ได้แบ่งกันแบบว่าเป็นกิจจ
ทุกเดือน
คือถ้ามันมีงานตลอดมันก็มันก็แบ่งตลอดอยู่แล้วครับแต่ว่าเอ่อรับรองว่าเอ่อเอ่อการที่แบบว่างานมันน้อยลงมันก็ส่งได้น้อยลงเนี่ยแหละครับอืมอันนี้เรื่องปกติครับแต่ในในเรื่องของรายละเอียดที่เหลือนี่ก็ขอ
ลักษณะ
เราก็คือพยายาม
แต่ไม่ได้จำเพาะ
ระหว่าง
ช่วย
เจาะ
ผมกับพลอยแล้วกันครับใช่ครับใช่
ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเดือนหนึ่งต้องจ่ายเท่านี้เลย
ก็ไม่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 มีครับไม่ไม่ไม่ได้มีระบุไว้ครับคือได้เยอะก็แบ่งเยอะอย่างเงี้ยครับได้หน่อยก็แบ่งหน่อย <laughs> มันก็ทำได้แค่นั้นนะครับ
หลายคนชื่นชมเป็นนิวปีเตอร์
ครับ นิวปีเตอร์เหรอครับ เอ่อผมว่า จริงๆแล้วคือ เหมือนกับว่าพอมันถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยครับก็ เอ่อ ทั้งผมและพลอยคิดคงแบบรู้สึกถึงความต้องการของลูกอะครับว่าเขาอยากได้อะไรสิ่งที่เขากำลังจะแบบว่าโตมาและเป็นและเจออะไรเงี้ยครับ คงทำให้เราต่างคนต่างใจเย็นลงนะครับอืม แต่ก็ จริงๆแล้ว อย่างที่ว่ากับการตัดสินใจออกจากบ้านมาตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากแล้วก็ ผมก็มีเวลาไปนั่งคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับแล้วก็ ตอนนี้ก็เรียกง่ายๆว่าคือตอนนั้นผมก็มีความเป็นติสท์เนี่ยแหละครับสูงเนี่ยครับด้วยความเป็นศิลปินของผมทุกทุกวันนี้ก็ยังมีครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพยายามคิดอะไรให้มันกว้างมากขึ้นนะครับพยายามเปลี่ยนความคิดของตัวเองของตัวเองให้มากๆอย่างเงี้ยครับก็ อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ครับที่บางคนทักว่าเป็น New Peter ไม่รู้ครับ
ที่ทลายกำแพงตรงนี้ไปแล้วเรารู้สึกเบาใจขึ้นไหม
ก็ จริงๆแล้วก็มันอยู่ที่เราแบบยอมรับแล้วก็ทำใจอะไรที่แบบว่ามันมัน มันทำใจได้อย่างเงี้ยครับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับที่มันติดใจแล้วถ้าเราทำใจกับมันได้มันก็มันก็จะข้ามมันไปได้เนี่ยแหละครับแต่ว่า แต่ละเรื่องก็ก็ใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับผมคิดว่าทุกคนที่เคย ถึงจุดเปลี่ยนในชีวิตบ้างเงี้ยครับก็คงจะเข้าใจบ้างนะครับ
นึกย้อนไปอยากจะ
แก้ไขอะไร
แก้ไขไหมวันก่อน
เอ่อแก้ไขเหรอครับจริงๆแล้วคือการที่จะ เป็นสามีภรรยาและแยกกันเนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วก็น่าเสียใจอยู่แล้วครับแต่ว่า ถ้าย้อนกลับไปครับ ด้วยความรู้ทุกวันนี้นะครับมันก็มันก็อาจจะเป็นอีกแบบนึงครับแต่ว่าจริงๆแล้วในที่สุดเนี่ยที่มันเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆแล้วถ้ามันถ้ามันเลี่ยงได้จริงๆเนี่ยมันคงเลี่ยงไปแล้วครับ มันเหมือน อาจจะต้องเปรียบเทียบยังไงครับว่า ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า dogs and cats อย่างเงี้ยครับไม่ไม่ไม่ได้หมายว่าคือหมากับแมวไม่หมายถึงว่าผมเป็นหมาก็ได้อ่าอ่าลิ้นกับฟันอ่าคนไทยลิ้นกับฟันนะอ่าอ่าอ่า <laughs> ดูดีขึ้นเยอะเลยครับก็เหมือนแบบลิ้นกับฟันอย่างเงี้ยแหละครับ
หลังจากนี้จะเปิดใจมีรักใหม่ยังไงไหมคะ
<laughs> รักใหม่เหรอครับโอ้ อ่าตอนนี้ผมว่ารักลูกก็พอแล้วล่ะอืมเขาต้องการมากที่สุด ใช่ครับ
มีสาวอะไร
อ๋อผมว่าจะเปลี่ยนไปชอบผู้ชายแล้ว <laughs> ขอบคุณนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ประชา